ดีครับก็ในวันนี้เราจะมาพูดถึง5ผู้กล้าเหนือเมคาที่ไม่เหนือ meta แล้ว เหตุผลว่าทำไมแต่ละตัวถึงตก meta แล้วมันจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ยังไง ก็แน่นอนนะทุกอย่างมันอยู่ในความคิดเห็นของผม ฉะนั้นถ้าคุณอยากแสดงความคิดเห็นนะครับแสดงได้เต็มที่เลย แต่ขอแบบว่าไม่ใช่คอมเมนต์ที่แบบทำตัวประกอบในโลกอนิเมะครับที่อยู่ดีๆก็ผงผางมาแล้วก็บอกว่าฉันน่ะว่ามันเป็นเพราะอย่างนี้นะไม่ได้อยากได้อย่างนั้นครับเขาแบบว่าเฮ้ยผมคิดว่านู่นนี่อย่างนั้นจะดีกว่านะครับซึ่งคุณสามารถแสดงความเห็นได้เต็มที่เลยนะ ถ้าเป็นแบบอันที่สองอ่ะผมไม่ติดเลยโอเคก่อนที่จะไปดูเนื้อหากันนะครับขอโฆษณานิดนึงนะว่า Discord เราแล้วก็ช่องเรามีรับดู Relic ถ้ามีใครอยากให้ตรวจอะไร สามารถเอามายื่นได้เลย อยู่ใน commu แล้วก็อยู่ในส่วนของ Discord นะครับ แต่ตอนนี้ปิดรับแล้วนะ ฉะนั้นรอสัปดาห์หน้ารอประกาศใน commu แล้วก็ Discord อีกทีนะครับค่อยมาลงชื่อเนาะโอเคครับ เรามาพูดถึงปัญหาหลักๆของตี5ผู้กล้าเหนือเมคาดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงตก meta แล้ว ก็เอาจริงเลยอ่ะส่วนประกอบหลักสำคัญจริงๆ ก็คือตัวคูณ damage ที่ต่ำกว่าตัวละคร meta ณปัจจุบันมากๆ นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ตัวละครเหล่านี้ไม่สามารถติด meta ได้แล้ว แต่มันไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะคุณ มันยังมีนู่นนี่นั่นเอามาประกอบเพื่อให้เก่งขึ้นได้ แต่นั่นแหละมันลำบากกับตัวละคร meta แน่นอนฉะนั้นนะครับเราก็ไปเริ่มกันที่ตัวละครแรกเลยจิงหยวน จุดอ่อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจิงหยวนเลยคือ Lightning Lord ที่มาช้าแบบมาช้าเหลือเกิน อีกทั้งยังต้องเก็บ stack ให้เต็ม 10 เพื่อจะให้ Lightning Lord สามารถทำ damage ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วมันน่าเศร้าขึ้นไปอีกตรงที่ตัวละครนี้ค่อนข้างจะมีครบแล้ว มีทั้ง Artifact มีทั้ง Lightcone มีทั้งตัว support ในการเร่ง speed ตัวเอง แต่นั่นแหละครับมันยังไม่พอ damage ยังต่ำไป ถ้าหมียังอยากขายตัวละครนี้ให้ได้อยู่นะครับในส่วนของจิงหยวนเขาอาจจะต้องเพิ่มตัวละคร support ที่เป็นในส่วนของ support สาย summon ที่อาจจะเร่ง speed ตัว summon ขึ้นมาได้ maybe maybe แค่ maybe เฉยๆเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะทำตอนไหนแค่พูดไว้เผื่อมันมี อีกอย่างหนึ่งคือถ้าตัว support นั้นยังไม่เข้ามา คุณสามารถเปลี่ยนทีมของจิงหยวนให้แรงขึ้นได้นิดนึง ก็คือเปลี่ยนในส่วนของติงหยุนกับซัมเดย์เพราะว่าซันเดย์น่าจะเป็นตัวละครที่มาเป็น hyper carry ซึ่งมันน่าจะเหมาะกับตัวละครของจิงหยวนอยู่พอสมควร อันนี้แค่เดานะครับ เพราะว่าในทีมของจิงหยวนปกติแล้วจะเล่นเป็นจิงหยวนสปาร์เคิลติงหยุนหัวหัว ซึ่งสามารถเปลี่ยนติงหยุนเอาออกได้ เปลี่ยนเป็นซันเดย์แทน ซึ่งอาจจะแรงขึ้น maybe นะครับ เพราะว่าก็ยังตัวซันเดย์ยังไม่ออกอะผมก็แค่เดาไว้เฉยๆ ซึ่งการที่ทำอย่างนั้นได้นะครับซันเดย์ต้องมี skill ที่เกี่ยวกับการเพิ่มหลอด ultimate หรือเพิ่มพลังงานนะครับ ไม่ก็แบบรี ultimate ไปเลย ซึ่งอยู่กับว่าเขาจะทำอะไร ซึ่งนั่นแหละมันก็แค่มโนไปเรื่อยๆในตอนนี้ ในตัวละครต่อไปนะครับเบรดดี้3ใน 5 ต้องชดใช้ ข้อเสียมีง่ายๆเลย คือใช้เลือดในการทำ damage แค่นั้นแหละ แล้วมันไม่มี artifact อะไรเท่าไหร่เลยที่มันมาเพิ่มอัปเกรดให้เบรดนะตอนนี้ ก็คือมีแค่ชิ้นเดียวอยู่ก็คือในส่วนของเซตสีเขียวที่มากับ The Messenger นะครับ นอกนั้นไม่มีอะไรอัปเกรดได้เลย ซึ่งนั่นหมายความว่าภาคหมีนะครับสามารถเปิดโอกาสให้ตัวละครอัปเกรดได้หลากหลายมากนะ อาจจะเป็น artifact ใหม่ อาจจะเป็นตัวละคร support ใหม่ หรืออะไรยังไงอีก ซึ่งตัวละคร support ใหม่ของเบสอันนี้ผมเดายากมากๆเลยเพราะเขาไม่น่าผลิตตัวละครที่เล่นเกี่ยวกับเลือดขึ้นมาอีกนานอยู่พอสมควร ฉะนั้น ถ้าใครอยากมโนตรงนี้นะครับเอาได้เลยคุณกาวได้เต็มที่เลยผมโอเคผมรอดูเลยว่าแต่ละคนมีไอเดียอะไรนะแต่สำหรับผมอ่ะผมว่า support ตัวนั้นน่ะอาจจะเป็น support แนวที่มี mechanic ในการหักเลือดตัวละคร DPS เพื่อเอามาเพิ่ม damage ให้ตัวละคร DPS แค่เผื่อไว้นะเพราะมันสามารถทำได้ไงเผื่อเขาอยากปรับเปลี่ยนอะไรแบบ แนวแนวหน่อย <laughs> ซึ่งผมบอกเลยนะตัวละครตัวถ้า support ตัวนั้นมีจริงอ่ะ ตก meta ไวมากแน่นอนถ้ายังไม่มีตัวละครเสียเลือดมาเยอะนะซึ่งเอาจริงๆแล้วฮะเบรดสามารถอัปเกรดได้หลายอย่างมากเลยนะเพราะว่าโดยปกติแล้วทีมเบรดจะเป็นอย่างนี้นะเบรด โบเนีย ลวนเหมยหลัวชาอันนี้คือทีมเบรด hyper carry แบบ the best เลยนะซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ตรงที่โบเนียอาจจะใส่ relic ใหม่ให้มันอัปเกรดเพิ่มแรงขึ้นไปอีก อาจจะเปลี่ยนจากลวนเหมยเป็นตัวของซันเดย์อีกซันเดย์เหมือนเดิมเอามาเปลี่ยนเพิ่ม damage ให้เบรดได้ หลัวชา อาจจะมี relic สาย heal ที่เอามาเพิ่ม damage ในตัวส่วนของ DPS ก็ได้ ยังอัปเกรดได้ไกลอยู่แต่แน่นอนว่าเบรดตก meta ทุกคนอย่างต่างบ่นเหมือนกันเลยว่าเบรดมันกากมากๆเลยช่วงนี้ <laughs> ก็หวังว่าเขาจะอัปเกรดนะผมก็ชอบ mechanic นี้อยู่นะเพราะมันก็ ไม่ค่อยมีใครทำอ่ะ mechanic เสียเลือดดูอย่างตัวละครเกนจินฮะโอ้เสียเลือดอย่างแรงเลยอเล็กชิโน่อะไรเงี้ยโอ้โหแต่ละคนนี่คือ the best ทั้งนั้น จริงไหมแต่ถ้าเขาจะทำเบรดให้แรงมันก็ต้องแบบพึ่งจาก item support ของคนอื่นแล้วล่ะครับตัวละครต่อไปตัวละครหนุ่มหล่อที่อยู่กับเรามาตั้งนานนะครับด้านเหิงร่างมังกรข้อเสียของด้านเหิงเลยนะครับคือในส่วนของ speed แล้วก็การกินแต้มเนาะซึ่งข้อเสียนั้นน่ะถูกกลบไปด้วย Sparkle แล้วแต่ปัญหาต่อมาก็คือ damage ที่มันอาจจะยังไม่ถึงใจพอสำหรับตัวละครที่จะขึ้น meta เนาะฉะนั้นแล้วนะครับตัวละครที่จะมีบทบาทขึ้นมาก็คือพี่ซันเดย์อยู่แล้วแหละเพราะว่าผมก็เชียร์ว่าซันเดย์จะต้องมาเป็นตัว hyper carry แน่นอนว่าเอามาแทนในส่วนของติงหยุนเช่นเดิมเพราะว่าเจ้ายนเล่นไปทางของ เจ้ายนสปาร์เคิลแล้วก็ติงหยุนสุดท้ายอเวนเจอรินหรือว่าตัวละครอื่นๆซึ่ง มันสามารถอัปเกรดได้นิดนึง อีกอย่างหนึ่งคือเจ้ายนเนี่ย relic ที่ประจำตัวของตัวเองอะยังไม่มีผมรู้ว่าทุกคนก็ยังใส่ผสมอยู่ถูกไหม ฉะนั้นน่ะ maybe มันอาจจะเปิดโอกาสให้เจ้ายนสามารถอัปเกรดได้ไกลกว่านี้อาจจะเป็น relic ที่แบบว่ายิ่งเสียแต้มยิ่ง damage แรง กิน skill point ยิ่ง damage แรงก็เผื่อซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะสามารถอัปเกรดเจ้ายนได้มหาศาลอยู่นะแต่ใครอยากมโนอะไรเต็มที่เลยตัวละครต่อไปนะครับอาจารย์จิงหลิวในส่วนของข้อจำกัดอาจารย์จิงหลิวเนี่ยอันนี้บอกยากนิดนึงนะเพราะว่า คือก็เป็น mechanic ตัวละครน่ะคือต้องเก็บ stack 2 stack ถึงจะได้เปิดตาถูกไหมล่ะครับซึ่งมันก็เป็นปัญหาและมันก็ไม่เชิงปัญหาขนาดนั้นเพราะมันคือ mechanic ตัวละครที่แบบไม่รู้จะแก้ไขยังไงให้เก็บ stack ไวขึ้นมันก็ไม่ได้ป่ะคุณ สำหรับ E0 นะแต่สำหรับ E อื่นก็แล้วแต่ซึ่งไม่นานมานี้นะครับจิงหลิวได้รับการอัปเกรดด้วยการที่มี artifact ใหม่มาซึ่งถามว่ามันอัปเกรดเพิ่มขนาดนั้นไหมก็ นิดเดียวนะ รู้สึกว่าไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นนะครับตัวละครนี้ก็เลยอาจจะเป็นตัวละครที่ต้องเอามาลุ้นอีกทีว่าซันเดย์จะมาช่วยในส่วนนี้ อีกเท่าไหร่ คือมันเป็นคลิปที่พูดถึงผู้กล้าเหนือเมคาห้าไอสี่คนนี่แหละ แต่แบบ กลายเป็นว่าต้องมาพูดถึงซันเดย์ตลอดเลย เพราะตัวละครเหล่านี้คือตัวละคร hyper carry ช่วงยุคตั้งต้น ทุกคนเลยต้องหวังพึ่งซันเดย์มากเลยว่าจะกลับมาสู่ meta ได้ไหม ถ้าซันเดย์มาแล้ว ถ้าซันเดย์ไม่สามารถแบกให้ขึ้น meta ได้อะแปลว่าซันเดย์เนี่ยก็เป็นตัวที่เก่งพอสมควรแต่ไม่ได้เก่งมากขนาดนั้น เออเอามาอยู่หล่อๆได้ดีก็ได้ เออแต่ถ้าซันเดย์สามารถพาตัวละครเหล่านี้กลับขึ้นสู่ tier 0.5 หรือ tier อะไรก็ตามอ่ะคืออย่างน้อยก็คือขอแค่ขั้นต่ำ 0.5 ได้เท่ากับว่าซันเดย์เนี่ยการันตีเลยว่าเก่งมากๆ และยิ่งเพิ่มแบบว่าภาษีให้คนกดเข้าไปอีก นี่ขายซันเดย์จริงๆเลยนะคุณ แต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆอ่ะมันก็ต้องเป็นน่าสลดใจแล้วกันนะครับว่าเออตัวมันเก่าแล้วมันตก meta ไปแล้วใช่ไหมมันก็คงเล่นไม่ได้แล้วเออแต่ผมยังอยากให้มันแบบกลับขึ้นมาสู่จุดที่มันควรจะเป็นไปได้อยู่นะ โดยเฉพาะเบสเลยคุณผมลองเอาเบสไปตีกับฮูเล่แล้วก็ปรากฏว่ากินไป 12 cycle Relic เบสผม perfect ตัวแรกใน ID นะ คือมันไม่ใช่ perfect แบบ the best จ๋าที่แบบว่า มี stat สวยหรูอะไรขนาดนั้นแต่มันคือเคยเก่งสุดใน ID ผมณตอนนั้นสุดท้ายแล้วเราก็ได้คาดหวังว่าตัวละครยุคเก่าๆจะสามารถนำกลับมาเล่นได้จริงๆนะครับเพราะว่าหลายๆ mechanic อ่ะมันก็อยากให้มันไปต่อเนาะแล้วก็หลายๆตัวละครเนี่ยเนื้อเรื่องก็ดี ไม่รู้หน้าตาก็หล่ออะไรอย่างนั้นนะอยากให้มันแบบคืออย่างน้อยอ่ะไม่ใช่แค่แบบว่าจบ0 cycle อ่ะจบ0 cycle ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ขอจบภายใน5 cycle ได้ไหมแค่นั้นแหละ
แต่ถ้ามันทำไม่ได้จริงๆนะครับเราก็คงต้องได้แต่ทำใจแหละครับโอเคแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับขอบคุณที่อุตส่าห์สละเวลามาดูนะน่ารักกันมากๆเลยทุกคนเลยทั้งทาง stream แล้วก็ทางคลิปด้วยนี่ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปอื่นครับบ๊ายบายครับ